สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแท็บเล็ตมือสองราคาถูกนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจะเป็น Samsung Tab สี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้เปิดตัวประมาณปี สองพันสิบสี่ นะครับ เพราะประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีตำหนิอยู่ที่นึงนะครับ คือปุ่มโฮมกดไม่ได้ แต่ว่าอย่างอื่นคือใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับ รองรับซิมเป็นไมโครซิมนะครับ รองรับ สี่จี นะครับ แกะตรงนี้ออกมา ไม่ต้องจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไมโคร เอส ดี card นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ สภาพเครื่องที่ได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงขอบก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ สำหรับผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ ก็การทัชการสัมผัสนี่ก็ยังถือว่าลื่นไหลอยู่นะครับ ครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้สามารถโทรออกโทรเข้านะครับ ใช้เป็นโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถใช้แนบหูเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับ ก็คือจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไมค์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือเอาง่ายๆโทรศัพท์ที่มีจอ เจ็ด นิ้วนั่นแหละครับ ส่วนแรมตัวนี้ก็จะให้มาที่ หนึ่งจุดห้า กิกนะครับ rom จะเป็น แปด กิก กล้องน่าจะประมาณ ห้า ล้านนะครับ กล้องหน้า สอง ล้าน ไม่แน่ใจนะครับ นะครับ ก็กล้องก็ประมาณนี้นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ พอใช้งานได้ครับ สำหรับเด็ก ถ้าใครจะเอาไปเป็นเครื่องสำรองก็โอเคนะครับ พวกแอปที่สามารถใช้ได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แอปที่ใช้แทนได้ก็จะเป็น Facebook Lite TikTok Lite พวก Instagram Lite นะครับ เกมที่ไม่กินสเปคมากนะครับ ก็สามารถเล่นได้ แต่ว่าแอปบางแอปก็ไม่สามารถโหลดได้แล้วนะครับ เพราะว่า Android เวอร์ชันเก่ามากแล้วนะครับ ก็สามารถใช้แอปพวกนี้แทนได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาเล่นเกมให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ เป็นเกมรถออฟโรดนะครับ นี่นะครับ ก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ ถึงว่าถึงจะเปิดตัวมานานก็ซื้อไปให้ลูกให้หลานนะครับ ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะเปิดพวก YouTube คิดให้ดูนะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็น YouTube Kids นะครับ ก็สามารถให้ลูกให้หลานเล่นได้นะครับ ลองเปิดให้ดูสักอันนะครับ นี่นะให้ลูกให้หลานดูการ์ตูนนะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องดู YouTube ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่าตัวแอปมันไม่สามารถรองรับแล้วนะครับ จะเปิดผ่านตัวนี้นะครับ ส่วน YouTube ทั่วไปก็ต้องเปิดผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็พอดูได้นะครับ ก็จะมีการ์ตูนหน่อย เพราะว่ามันสเปคมันค่อยแรงมากนะครับ
ตัวมันจะไหลลงมา ครับ
ลำโพงก็อยู่ด้านหลังนะครับ
มันยังวะเอามิกมาเลี้ยงครับวันนี้นะปล่อยมือแรกครับเนาะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ขันทรสเฮา ก็มีครับนะมีไปใส่
สำหรับตัวผมก็คิดว่าถ้าซื้อมาให้เด็กเล่นก็คุ้มนะครับ ส่วนใครที่จะซื้อไปใช้เป็นเครื่องสำรองเอาไว้โทรออกโทรเข้าก็สามารถทำได้นะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากับเงินประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ